สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาใช้ ที่เช็ดเครื่องสำอางของ U Umix นะ ก็เราได้มาจากการไป งาน Mary Care Base ก็คืองาน โหวตนั่นแหละโหวตเครื่องสำอางนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะ ก็ได้มาหลายชิ้นแต่ว่า สนใจตัวนี้มากกว่าก็เลยเอามาทำให้ดู มันเป็นตัวโมด ทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ ในขณะที่หน้าเปียกใช่ไหมก็บีบตัวนี้เช็ดเช็ด ยังไม่เคยลองใช้นะ เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูเขาบอกว่าสามารถ เช็ดเครื่องสำอางรอบดวงตาได้ แต่ว่าถ้าเราแต่งตาหนักๆขนาดนี้นะคะ ยังไงก็ต้องใช้ eye remove eye remove อีกรอบหนึ่ง นะคะ เพราะบางทีเราเขียนขอบตาด้านในด้วยใช่ไหมมันจะเอาออกไม่หมดนะ เขาบอกว่าตัวนี้มันมันจะมีสามสูตรนะคะ แต่ว่าสูตรที่เราได้มานี่มันจะเป็นสูตรสำหรับ คนที่มีปัญหาแบบผิวหมองคล้ำกระอะไรอย่างเงี้ย มีรอยกระ อันนี้ได้มา ไซส์ใหญ่เหมือนกันก็คือ หกสิบ มิลลิลิตร อยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูนะ เขาบอกว่าไม่ต้องใช้สำลีไม่ต้องล้างหน้าซ้ำ แต่เรามีความรู้สึกว่ายังไงก็ต้องล้างหน้าซ้ำค่ะ ลักษณะมันก็จะเป็นขวดหัวปั๊มอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเอ่อ จะปั๊มออกมาให้ดู เดี๋ยวจะทำหน้าให้มันเปียกๆก่อน มันเพิ่งใช้ไงก็เลยบีบไม่ค่อยออก เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า ขม ขมนะคะ เมื่อกี้เผลอเข้าปาก ถ้าเกิดว่าเช็ดแบบเช็ดรอบดวงตาอย่างเงี้ย อย่าให้มันเข้าตานะ เพราะว่ามันจะ มันจะระคายเคือง มันจะแสบ ขนาดเข้าปากยังขมเลย เข้าตามันก็ต้องแสบ ก็ใช้ขณะที่หน้ายังเปียก ยังเปียกแต่ว่าเครื่องสำอางยังติดอยู่ที่หน้าอยู่นะคะ ก็ ความรู้สึกมันก็ ง่ายดีนะ เร็วดี ไม่เหนียวเนอะหนะ ไม่ ไม่ ไม่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่น้ำมันอะ ถ้าน้ำมันโอกาสที่มันจะอุดตันรูขุมขนมันมีเยอะใช่ไหม แต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ มีกลิ่นค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะ เออ เห็นไหม ออก มันออกนะ ก็ไม่ได้ว่ารู้สึกว่าแสบตามาก เดี๋ยวเราจะล้างน้ำเปล่าออกนะคะ เห็นไหม มัน ช่วงหน้านะ ขม ช่วงหน้าออกหมดค่ะ แต่ว่า ตายังออกไม่หมด เพราะว่าวันนี้เราแต่งตาหนักจริง smoky ด้วย แล้วก็ liner glitter อีกต่างหากนะคะ ก็เมื่อกี้น้ำเข้าตาก็แสบ ก็คงต้องล้างอีกรอบนึงอะค่ะ เขาบอกว่าให้ล้างอีกรอบนึง โอ้ย ไปละ เดี๋ยวเราจะล้างอีกรอบนึงแล้วกันนะ แสบตา